ต่อไปเป็น quest ที่สองของวันนี้นะครับ เป็นมะขามหวาน มีออเดอร์มาสองกิโลนะครับ ของคนแถวบ้านนี่ เดี๋ยวไปเก็บไปให้ให้เขาหน่อย ตอนนี้จะมีแต่เขียวๆนะครับ ที่สุกก็จะมีไม่กี่อันละ มีไม่กี่โล อาจจะต้องอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงจะเก็บขายใหม่นะ อันนี้ออเดอร์พิเศษครับ สองกิโลเอง มีแต่เขียวๆ เขียวทั้งนั้นเลย ฝักยังเล็กอยู่เลย ไม่มีให้ขายแล้ว มีแต่เขียวๆทั้งนั้นเลย ต้องรออีกพักใหญ่ นี่นะครับ ของรุ่นนี้ทั้งต้นนะ ต้นยังใหญ่ แต่มันเหลือแค่นี้ครับ ได้น่าจะได้สักสองโลกว่านะ เพราะว่าที่เหลือมันเขียว มันเขียวกับมันห่ามครับ ห่ามคือแบบนี้นะ ห่ามคือเนื้อกำลังกินครับ เหลืองๆ ยังไม่เป็นสีน้ำตาล แบบนี้อร่อยครับ บางคนชอบกิน แต่แตกๆนี้ผมไม่เอาไปนะ จะเอาเฉพาะแบบผิวสวยๆแบบนี้แล้วก็ไม่แตกนะ แบบนี้จะเก็บไว้กินเองครับ อ่ะ เดี๋ยวชั่งเพราะว่าลูกค้าสั่งสองกิโลนะครับ รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีละ อันนี้คือลูกค้าคนสุดท้ายแล้วครับ ก็เหลือแต่ เหลือรุ่นถัดไปรอสีเขียวมันสุกนะ ผมไม่รู้นะว่ามะขามหวานมันสุกใช้เวลากี่วัน เดี๋ยวถ้ามีจะโพสต์ขายอีกรอบนึงครับ อันนี้ให้ลูกค้าเจ้านี้ก่อนสองกิโลนะ เรียบร้อยครับ ได้สองกิโลตามสั่งนะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ไม่สวยนะครับ เป็นเปลือกแตกๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะไว้กินเองนะ แล้วก็เหลือบนต้นอีกนิดหน่อย มีไม่ถึงโล อันนั้นก็ไว้กินเองเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยว เราจะไปส่งมะขามหวานกัน ส่งที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละ คนสั่งเป็นคนหมู่บ้านอื่นนะครับ สองกิโล สามจุดสองดอลลาร์ นี่ครับ เอามะขามมาขาย ได้มาอีกสามจุดสองเหรียญนะครับ สามจุดสองดอล แล้วเดี๋ยวเรา มีคนใช้ให้ไปเดินสายไฟในบ้านอีกนะ แต่ไม่รู้เขาจะให้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะกลับไปกินข้าวก่อนนี่แล้ว แล้วค่อยไปอีกงานนึงนะ quest ที่สาม